การเพิ่ม Follow TikTok นะคะ เป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและก็ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok กับ Username TikTok ค่ะ ในการเพิ่ม Follow และวิธีนี้นะคะ ถูกต้องตามหลักของ TikTok 100% ด้วย ก็คือทำไปแล้วนะคะ Account ไม่โดนเด้งไม่โดนแบนค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม Follow ใน TikTok ค่ะ ส่วนคนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราอย่าไปรอช้า ไปดูพร้อมกันได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เปิดโปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ LINE ID @followmk นะคะ จะเป็นบริการจากทางร้าน Special Fast ค่ะ ต่อมานะคะ หน้านี้ก็ให้เราทักคุยกับแอดมินได้เลย วันนี้อุ้มจะใช้บริการปั๊ม ฟอล TikTok แบบบัญชีคนต่างชาติค่ะ และนี่ก็คือราคาโปรโมชั่น Follow TikTok แบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ เริ่มต้นที่ 100 ฟอลค่ะ สูงสุดก็คือ 20,000 ฟอลค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะทดลองใช้บริการที่ 1,000 Follow ค่ะ ต่อไปนะคะแอดมินจะขอหน้าโปรไฟล์ TikTok เราค่ะ วิธีทำก็คือเปิดหน้า TikTok ของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะมองขวามือด้านบนค่ะ กดรูปลูกศรได้เลยนะคะ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะนำลิงก์ที่ได้นะคะ ไปส่งให้แอดมินในแชทแบบนี้ได้เลย ก่อนปั๊ม Follow นะคะแอดมินจะสรุปยอดเก่าให้เราด้วยนะคะ ยอดเริ่มของอุ้มก็คือ0 follow ค่ะ ต่อไปนะคะแอดมินจะขอให้เราชำระค่าบริการเนาะเขาก็จะส่งรูปภาพมาให้ 2 รูปนะคะ รูปนี้ก็จะเป็นช่องทางการชำระเงินต่างๆ ค่ะ ส่วนอีกรูปหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดในการทำ follow TikTok ค่ะ โอนเงินแล้วอย่าลืมแจ้งสลิปแบบนี้ด้วยนะคะ กลับมาที่หน้า TikTok เนาะยอดเริ่มนะคะ0 follow ค่ะ ตอนนี้นะคะให้เรา refresh หน้าจอนะคะรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอด follow ของเราอะขึ้นไปอยู่ที่ 292 follow แล้วค่ะ รอยอดไม่นานนะคะ ทุกคนแค่ 1 นาทีเนี่ยยอด follow เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ และตอนที่มีคนมากดติดตามเรานะคะ ก็จะมีnoti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงคำว่าผู้ติดตามใหม่ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะว่าใครบ้างนะคะ ที่มากดติดตามเราค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอด follow ของเราขึ้นครบแล้วนะคะ ที่ 1,213 follow ค่ะ ร้านนี้นะคะเขาทำได้จริงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่ม Follow TikTok จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วค่ะว่าจำนวน Follow TikTok ของเรานะคะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นจริงนะคะ แล้วก็จากในคลิปเนี่ยจะเห็นเลยว่าแค่ 1 นาทีนะคะ ยอด Follow เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบแบบพรีเมียมเลยในการเพิ่ม Follow ให้กับเรา ดังนั้นนะคะเราจึงรอยอดไม่นานค่ะ และถ้าใครนะคะที่สนใจสามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @followmk รายละเอียดตามด้านล่างเลยนะคะ เอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ